ถ้าตอบตรงๆก็จะเป็นการแบบว่า เป็นการตบมุกกันนะคะแบบ <laughs> ชายเหมี่ยงเชียงใหม่ชายเลียงเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้ง4คนมารวมกันเป็น เรียกว่าเป็นทีมคณะตลกก็ได้ค่ะ ก็จริงๆทีมหนูมี4คนแต่อีกคนนึงติดภารกิจมาไม่ได้ ก็คนแรกจะเป็นภูมิค่ะ ภูมิก็จะทำหน้าที่ ดูแลชิ้นงานทาง product ค่ะทำ product กับอีกคนนึงก็คืออ้นค่ะ อ้นที่มาไม่ได้ อ้นจะเป็นช่างใหญ่เลยค่ะ เป็นแบบคนทำ product เลยค่ะ ส่วนหาวนะคะก็จะเป็นคนที่คอยแบบว่าทำเรื่องการบัญชีค่ะ เรื่องใบทรงใบเสร็จ คอยแบบว่าเตือนเพื่อนรวบรวมเพื่อนแบบว่าตอนที่มี Zoom meeting อะไรสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนูก็จะเป็นคนที่คอยรวบรวมเพื่อนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ นำเสนอทั้งหมดแล้วก็ทำสไลด์ด้วยค่ะ โรงเรียนเนี่ยหนูมาเป็นประจำทุกวันหนูใช้เวลาอยู่กับโรงเรียนค่อนข้างเยอะค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับขวดพลาสติกภายในโรงเรียนมันมีค่อนข้างมาก แก้วน้ำนำขวดอะไรไปทิ้งที่ถังเนี่ย ประมาณ 70% ของถังคือมีแต่แบบขวดพลาสติกค่ะ มันค่อนข้างกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ หนูเลยคิดว่าเราน่าจะมีถังขยะอีกสักถังหนึ่งนะ ที่มันสามารถบีบอัดขวด ให้ขวดมีขนาดเล็กลงและจัดเก็บได้มากขึ้นค่ะ
น้องอ่ะ เขาคิดที่จะสร้างตัวเนี้ยขึ้นมาเนี่ยเขามองจากปัญหาที่เขาเจอ เขามองว่าปัญหาขยะในโรงเรียนเนี่ยคือต่อให้มีที่ใส่ขวดน้ำที่ทิ้งขวดน้ำเยอะมันก็ไม่พอเขาต้องการลดพื้นที่การจัดเก็บขยะลง เพราะฉะนั้นแล้วมุมมองในเรื่องของการจัดการตัวนี้ยังเหมือนเดิม แต่เขามีมุมมองที่เปลี่ยนไปในเรื่องของการจัดการแบบไหนล่ะ และตอนนี้เขาไม่ได้มองถึงแค่โรงเรียนแล้วครับเขามองถึง ชุมชนสังคมและกว้างกว่านั้น
จริงๆตั้งแต่รอบแรกคือถกเถียงกับเพื่อนค่อนข้างแบบว่า นานพอสมควรกว่าจะได้มาเป็นชิ้นนี้แหละค่ะ จริงๆจะทำถังขยะเป็นทรงกลมอะค่ะ พอเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็คือ เพื่อนบอกเฮ้ยดีมต้องเปลี่ยนแล้วนะดีมต้องเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะมันง่ายกว่านะ
ทรงกลมเนี่ยมันสร้างโครงยากมากเลยครับ ก็เลยมาเป็นสี่เหลี่ยมเพราะมันจะได้สร้างง่ายกว่าครับ
ด้วยตัวไอเดียตอนแรกเลยอ่ะจริงๆมาจากตัวเด็กเองเลยที่เกี่ยวข้องกับการบีบอัดขยะอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวจุดประสงค์เปลี่ยน target ไปเรื่อยๆให้มันดูชัดเจนมากขึ้นจนสุดท้ายมาเป็นขวดพลาสติกแต่ส่วนใหญ่ เด็กจะเป็นคนโยนไอเดียขึ้นมาแล้วเราเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้อำนวยการผู้สนับสนุนแบบคอยช่วยว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร หรือเวลาที่นำเสนอเนี่ยจุดไหนที่มันควรจะต้องระวังเหมือนมีการนัดซักซ้อมกันเนี่ยว่าโอเคเราต้องนำเสนอตรงไหนเป็นทีม support นี้จะมากกว่า
ใช่ส่วนใหญ่เราจะแนะนำพวกการนำเสนออะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ ส่วนชิ้นงานของเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบเสนอมาที่เราเองนะคะ แล้วเราก็ให้คำแนะนำไป จริงๆเราสองคนเนี่ยเวลาที่เด็กจะนำเสนอ เด็กเขาจะให้เราฟังแล้วก็ให้เราแบบชี้แนะ
โอเคที่น้องบอกว่าน้องจะทำทั้งหมดเนี่ยคือทำกล่องใหม่หมดเลยถูกปะทำหนึ่งคือทำให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็ต้องติดตั้งความฉลาดเข้าไปด้วยอย่างที่เราปรึกษากันว่าเราจะเพิ่มเซ็นเซอร์ที่จะวัดน้ำหนักแจ้งเตือนได้ว่ากล่องเนี่ยมันเต็มแล้วแล้วควรต้องมีคนมาเปลี่ยน
ค่ะ ใช่
แล้วอย่างนี้เราจะแก้ปัญหายังไงกับเรื่องของการที่แบบว่าโอเคในตัวนี้มันเหยียบขวดน้ำได้ดีเหมาะมากกับการใช้โรงเรียนแล้วกันตามคอมเมนต์เนาะถ้าไปใช้ที่อื่นแล้วเขามีขวดที่เป็นขวดโค้กที่มันหนากว่าเป็นกระป๋องที่มันแข็งกว่าอย่างเงี้ยเราก็จะพูดตรงเลยมันก็ค่อนข้างเหยียบลำบากเงี้ยเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
อาจจะต้องเปลี่ยนจากการเหยียบธรรมดาเป็น ระบบไฮดรอลิกอะค่ะอาจจะต้องพัฒนาไป ใช้ไฮดรอลิกแล้วอะค่ะ
อือฮึ ลองคิดว่าเราจะไปเสนอขายถังขยะ ที่มีราคา 5,000 บาทต้นทุน ที่ไหนเขาจะซื้อแต่ถ้าไอ้ตัวเนี้ยไม่มีพวกเนี้ย นี่ไม่ถึงพัน หลักร้อยด้วยซ้ำ แต่มันมีความฉลาดเชิงเรื่องของการสามารถบีบอัดขยะได้
พอได้มาทำนวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันทำให้ เพื่อนเนี่ยเปิดใจรับเราแล้วก็เริ่มสนิทกับเราเริ่มคุยกับเรามากขึ้นใช่พอได้มาทำนวัตกรรมด้วยกันก็ เปิดใจรับกันค่ะ
คือผมโดยส่วนตัวผมก็คือผมไม่ค่อยสนิทกับครูเลยครับแต่พอมีครูปิ้นก็รู้สึกดีนะครับเหมือนเป็นครูแบบคนแรกๆของผมเลยที่แบบว่าผมสนิทกับครูอะไรเนี่ยครับ
ครับปกติผมก็เป็นคนเขินอายเวลาพูดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเริ่มจากออนไลน์ มีคนหลายคนฟังแต่ไม่เห็นหน้าเราก็เริ่มฝึกจากตรงนั้นมาวันจริงก็เลยไม่เขินอาย พูดเลยครับอยากรู้ความจริงเหมือนกันอยากเห็นอะไรมุมมองที่แตกต่าง ครับบางอย่างพวกผมก็คิดไม่ได้วันนี้ผิดพลาดวันหน้ามันต้องดีขึ้นครับ
ก็ต้องเพิ่มอะไรบ้างต้องแก้อะไรบ้างก็บอกมาได้เลยครับบอกว่าอยากให้พูดแบบตรงๆเลยครับ
พยายามทำให้สุดความสามารถมีอะไรงัดออกมาเลยครับอย่าเก็บมันไว้เพราะว่ามันคือพื้นที่ให้เราแสดงความสามารถ
จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันทำให้พวกหนู ได้มารวมตัวกันแล้วก็ทำให้ ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นแล้วก็รวมถึงมีประสบการณ์เพื่อจะนำไปต่อยอดต่อไปในอนาคตนะคะว่าเราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้วเราผ่านตรงนี้มาแล้วเราก็ผ่านตรงนั้นไปได้ประมาณนั้นค่ะ